กลับเข้าสู่ในช่วงที่สองกันครับ ช่วงนี้เป็นช่วงทำกินทั่วถิ่นไทยครับ แก้วมังกรของชาวสวนที่จังหวัดพิจิตรนะครับที่มีรสชาติดีหวานกรอบอร่อยนะครับและก็แต่ละปีเนี่ยชาวสวนมีรายได้ไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า หมื่นบาท แต่เขาจะมีเคล็ดลับและวิธีการปลูกอย่างไรบ้าง ติดตามได้ครับในช่วงทำกินทั่วถิ่นไทย
บนเนื้อที่ไม่ถึงสิบไร่ของนางชาดีดำงามชาวบ้านตำบลบ้านบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเต็มไปด้วยต้นแก้วมังกรที่เธอลงทุนปลูกไว้กว่า สองร้อย ต้น นอกจากนั้นยังปลูกต้นมะปรางไข่ไก่ น้อยนา และมะละกอทำให้พื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งรายได้หลักของครอบครัวเพราะสามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดทั้งปี
แล้วก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ <laughs> คิดนะ กินก็มันไม่หมดอ่ะเพราะว่ามันมีอยู่เรื่อยๆอ่ะตั้งกี่เดือนน่ะเนี่ย กี่เดือนน่ะที่มันเป็นให้เนี่ยก็ขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้ามันหมดอันนี้แล้วมะปรางก็ออกดอกแล้วก็ขายมะปรางมะปรางหมดอันนี้ก็เป็นอีกอย่างเงี้ย
ก็เปรียบเสมือนข้าราชการ
ก็เหมือนกับราชการเพราะเรากินบำเหน็จบำนาญไปเรื่อย
มีรายได้ตลอด
นางชาดีบอกว่าสวนแก้วมังกรของเธอแต่ละปีจะให้ผลผลิตได้มากถึง สี่ถึงห้า หมื่นบาทซึ่งก็เพียงพอต่อการดำรงชีวิตภายใต้แนวคิดแบบเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและยังมีรายได้จากผลไม้ชนิดอื่นๆอีกจึงอยู่ได้โดยไม่เดือดร้อน เช่นเดียวกับนางสาวสุภัชชาอ่ำพินชาวบ้านในตำบลเดียวกันที่บอกว่าการปลูกแก้วมังกรไม่ยุ่งยากและดูแลรักษาง่ายนอกจากนั้นยังเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพด้วย
อ๋อมันเป็นผลไม้สุขภาพอะค่ะพวกนี้มันลดไขมันในเส้นเลือด คนส่วนมากถ้าไปในเมืองเนี่ยพวกหมอพวกพยาบาลเนี่ยชอบทานมาก
ทั้งสองคนยังเปิดเผยเคล็ดลับในการปลูกแก้วมังกรให้มีรสชาติที่หวานและกรอบคือไม่ต้องใช้สารเคมีแต่ให้ใช้ผลแก้วมังกรที่เน่าเสียมาเป็นปุ๋ยชีวภาพลดผลต้นแทนเพราะนอกจากช่วยประหยัดต้นทุนแล้วยังปลอดภัยต่อสุขภาพอีกด้วย
ก็คงทราบเคล็ดลับในการปลูกแก้วมังกรที่ได้ผลดีและก็ปลอดสารพิษกันไปแล้วนะครับหวังว่าอาชีพนี้ก็คงถูกใจชาวสวนหลายคนทีเดียวครับ